สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในหนุกหนานงานอสมนะครับผม วันนี้นะครับ ผมก็ จะมานะครับ แนะนำตัวเองนะครับ ว่า ชื่อเสียงเรียงนามอะไรนะครับ ทำคลิปมาก็ เป็นปีแล้วนะครับเนาะนับตั้งแต่คลิปแรกที่เกี่ยวกับอสมที่ลงนะครับก็ปีแล้วนะครับก็1ปีแล้วนะครับก็ยังมีหลายๆคนนะครับ น่าจะเป็นส่วนมากเลยนะครับที่ไม่รู้จักว่าผมชื่ออะไรนะครับว่าผมชื่ออะไร ที่จะมีคนที่รู้จักก็คือจะเป็นอสมที่อยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกันนะครับก็จะรู้จักชื่อผมอยู่นะครับว่าผมชื่ออะไรนะครับ วันนี้ก็ จะขอแนะนำตัวเลยนะครับว่า ผม ชื่อแม็กนะครับ สระแอมอม้า ไม่หันตะคู คอควายนะครับจะเรียกน้องแม็กพี่แม็กหรือลูกแม็กก็ได้นะครับเต็มที่นะครับ ผมชื่อแม็คธนภัทรนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ เราจะได้รู้จักกันสักทีนะครับก็มี พี่น้องอสมบางคนนะครับ เรียกตามชื่อช่องนะครับ <laughs> เรียกผมตามชื่อช่องนะครับคุณหนุกหนานงานอสมอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อก็ นะครับในทุกๆคลิปที่ผ่านมาผมไม่เคยแนะนำชื่อเลยนะว่าผมชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรอะไรยังไงแต่ก็จะมี เห็นผ่านๆนะครับถ้าพี่น้องอสมสังเกตนะก็จะมีเห็นผ่านๆในบางคลิปที่ผม ทำคลิปเกี่ยวกับ การเช็คดูข้อมูลของเราอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าการใส่ ข้อมูลลืมรหัสอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีชื่อผมอยู่นะครับก็จะมีชื่อผมอยู่แต่ก็จะเป็นชื่อจริงเนาะแต่ก็จะเป็นชื่อจริงจะมีชื่อกับนามสกุลให้เห็นอยู่นะครับแต่ชื่อเล่นนี่ ก็จะไม่มีใครรู้นะครับนอกจาก นะครับ อย่างที่ว่าแหละครับ พี่น้องอสมที่อยู่ในกลุ่มรายเดียวกันนะครับก็จะมีคน รู้นะครับเป็นบางคนเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่จะไม่มีใครรู้จักผมเลยนะครับเนาะต่อไปนี้ก็นะครับถ้าคอมเมนต์อะไรมานะครับก็เรียกชื่อได้เลยนะครับน้องแม็กก็ได้นะครับพี่แม็กก็ได้หรือ ลูกแม็กก็ได้นะครับเพราะว่าพี่น้องอสมของเรานะครับบางคนก็เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็มีนะครับ เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมก็มีเนาะเป็นรุ่นน้องก็มีเป็นรุ่นพี่ก็มีเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนะในการ แนะนำตัวนะครับก็น่าจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันแล้วนะครับย้ำอีกทีนะครับผมชื่อ แม็คธนภัทรนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ ความเคลื่อนไหวนะครับช่วงนี้ของแอป Smart อสมของเรานะครับ ก็จะ ไม่มีอะไรมากนะครับช่วงนี้ก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับเนาะยังนิ่งๆอยู่ยังเงียบๆอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับปัญหาที่เกี่ยวกับการเข้าทำรายงานไม่ได้เนี่ย ผมว่าน่าจะ เข้าไปทำรายงานได้กันทุกคนแล้วนะครับเนาะน่าจะมีการแก้ไขปัญหา กันได้ทุกคนแล้วนะครับดูจาก สถิติการดูคลิปนะครับ ของผมนะครับในคลิปสุดท้ายที่ผมทำออกมานะครับ ก็จะมีคนดูเริ่มดูน้อยลงแล้วนะครับเริ่มดูน้อยลงแล้วก็น่าจะ เข้าไปได้และทำรายงานได้แล้วนะครับอาจจะ บางคนอาจจะเข้าไปแก้ไขตามที่ วิธีที่ผมบอกนะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะ เข้าได้โดย ปกติเพราะว่า ระบบ ทางศูนย์นะครับระบบของเครื่องเนี่ย ทางศูนย์เขาก็น่าจะแก้ไขให้แล้วนะครับเพราะว่า ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะที่ติดต่อเข้าไปที่ศูนย์นะอย่างผมเนี่ยน้อยๆก็2รอบนะครับอย่างผมน้อยๆก็2รอบแล้วที่ ติดต่อเข้าไปสอบถามนะครับ ทั้งตอนแรกที่แก้ของตัวเองด้วยนะครับแก้ของตัวเองเสร็จนะครับมีข้อมูลก็เอามาลงนะครับพอเอามาลงเสร็จ พี่น้องอสมของเรา บางคนนะครับบางคนบางเครื่องก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้เพราะว่า บางรุ่นนะครับบางรุ่นถึงจะเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับเป็นซีรีส์ S เป็นซีรีส์ C เป็นซีรีส์ Y นะครับแต่มันไม่สามารถ อะไรอ่ะมันไม่สามารถ เข้าไปแก้ไขได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้ทุกรุ่นนะครับ มันก็ต้องมีวิธีเจาะจงการแก้ไขนะครับแล้วผมก็เข้าไปแนะนำนะครับ เข้าไปคุยกับทางศูนย์นะครับทางศูนย์บริการนะครับเขาก็คงน่าจะแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ พี่น้องอสมคนอื่นๆเท่าที่รู้มานะครับพี่น้องอสมคนอื่นๆก็เข้าไปคุยสอบถามเหมือนกันนะครับไปสอบถามเหมือนกันเพื่อ จะได้ให้คำตอบจะได้รู้คำตอบนะครับจะได้ให้คำตอบจะได้รู้คำตอบจะได้แก้ปัญหานะครับก็น่าตอนนี้ก็น่าจะแก้ไขได้ทุกคนแล้วนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะครับเนาะเดี๋ยว รอดูการ อัปเดตเวอร์ชันต่อไปก่อนนะครับว่ามันจะมีอะไร เพิ่มเติมอีกไหมแต่ผมว่า ยังคงไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับเพราะว่าการแก้ไขปัญหาของการเข้าทำรายงานของเรามันส่วนใหญ่มันได้หมดแล้วนะครับมัน เริ่มจะได้กันแล้วนะครับถ้ายังแก้ไขไม่ได้อยู่เนี่ยผมว่าอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับอัปเดตใหม่ในเร็วๆนี้แต่ถ้ามีการ กลับเข้ามาทำรายงานได้ตามปกติแล้วเนี่ยก็คงจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนประเด็นลูกน้ำยุงลายนะครับ ตอนนี้คนทำรายสัปดาห์ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับเนาะก็ สำหรับสัปดาห์แรกเริ่มต้นสัปดาห์แรกนะครับ เราก็ต้อง ไปใส่ข้อมูลใหม่หมดนะครับ ทุกหลังคาเรือนนะครับ เดือนที่แล้วเนาะที่ผมทำคลิปไปเนาะก็คิดว่า จะเป็นการใส่รอบเดียวนะครับจะเป็นการใส่รอบเดียวแล้วรอบเดือนต่อไปเนี่ยเดือนต่อๆไป จะ ไม่ได้ใส่แล้วนะครับ แต่ว่า เขาลบข้อมูลเราหมดนะครับ สัปดาห์แรกของเดือนนะครับยังได้ใส่อยู่นะครับแต่สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3ถึงสัปดาห์ที่4นี่ อาจจะ เป็นเข้าการเป็นการเข้าไปดูข้อมูลนะครับ แล้วถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นบางหัวข้อก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางหัวข้อแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ส่งรายงานนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ <laughs> เนาะ ในใจก็โอ้คิดว่า พี่น้องอสมของเราที่มีบ้านดูแลเยอะๆหลายๆหลังสัก20 30 40หลังเนี่ยบางคนมีนะครับ แล้วก็ทำรายงานลูกน้ำยุงลายทุกสัปดาห์ด้วยเนี่ยผมคิดว่าโอ้ จะสบายขึ้นแล้วนะเพราะว่า ได้ทำครั้งแรกเต็มที่เลยเดือนหนึ่งแล้วก็ต่อไปก็ไปดูข้อมูลแล้วก็ใส่เปลี่ยนข้อมูลเป็นบางข้ออะไรอย่างนี้แต่ที่ไหนได้นะครับ สัปดาห์แรกของเดือนต้องใส่ข้อมูลใหม่หมด <laughs> เห็นใจเห็นใจนะครับผมก็เห็นใจ นะครับเพราะของผมมันแค่ ดูแล 6-7 หลังครับผมมันเป็นหมู่บ้านเล็กนะครับ 6-7 หลัง ก็ไม่ ของผมนี่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับในการใส่ข้อมูลเนาะเพราะว่ามันนิดน้อยนะครับแต่ พวกพี่น้องอสมของเราที่ดูแลบ้านหลายๆหลังนะครับ มันจำเป็นเนาะเพราะว่า ถ้าไม่ใส่ สัปดาห์แรกสัปดาห์ที่2ก็ไม่ให้ไงครับเงี้ยจะ โยกสมมติมี40หลังจะโยกเป็นหลังละ10สัปดาห์ละ10หลังก็ไม่ได้นะครับเพราะ มัน ถ้าไม่ทำสัปดาห์แรก บ้านที่ยังไม่ได้ทำมันไม่เป็นสามารถไปเลือกสัปดาห์ที่2ได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะมันก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะประมาณนี้ ส่วน รายงานอสม.1นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะผมเข้าไปเช็คดูแล้วข้อมูลก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เพียงแค่ว่าเราไปแก้ไขบางข้อหรือว่าไปใส่เพิ่มเติมบางข้อนะครับแล้วก็ส่งรายงานได้เลยนะครับตามนี้นะครับส่วน ก็มีพี่น้องของเรานะครับที่ถามมาว่า ยัง คืออันเนี้ย ส่งลูกน้ำยุงลายเนี่ยเป็นรายสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ รายงานอสม.1ต้องส่งเป็นรายสัปดาห์ตามด้วยไหมนะครับ ถ้าปกติเราจะส่งกันเดือนละครั้งนะครับ ถ้ายังไม่มีการคำสั่งเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยก็ส่งเดือนละครั้งเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับการแจ้งเตือนไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรให้เราเลือกด้วยนะครับของอสม.1นะไม่ได้เหมือนลูกน้ำยุงลายนะครับที่ต้องมานั่งเลือกนะครับ ที่ต้องมานั่งเลือกไอ้ สัปดาห์นะครับมันจะไม่มีนะครับมันจะไม่มีในการเลือกสัปดาห์นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ตามนี้นะครับมัน ข้อมูลก็ ราวๆเนี่ยครับมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบเอามาบอกนะครับให้รับทราบกันนะครับให้รับทราบกันเลยว่า เปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนนะครับ แล้วก็ ดีขึ้นไหมนะครับตอนนี้ผมอยากให้เปลี่ยนแปลงคือ ไม่ต้องบังคับกด สัปดาห์ครับคือถ้าคนที่ยังไม่ได้ทำ สัปดาห์แรกอ่ะ ก็น่าจะสามารถ เลือกสัปดาห์ได้ในการทำสัปดาห์ที่2หรือสัปดาห์ที่3อะไรประมาณนี้ครับเนาะเพราะว่า อย่างที่ผมว่านะบางคนดูแล 40-50 หลังครับเขาจะได้ ซอยแยกได้ไงในการทำงานนะครับ เขาจะได้ซอยแยกได้ในการทำงานว่าสัปดาห์นี้เขาไปตรวจ10หลังสัปดาห์ต่อไปเขาไปตรวจ10หลังอะไรประมาณนี้เขาได้ส่งรายงานซอยได้นะครับจริงๆควรจะให้มันเป็น หน้าสีขาวนะครับไอ้ตรงเลือกสัปดาห์นะแล้วก็สามารถกด เลือกสัปดาห์ได้ตามใจได้เลยนะครับ สามารถเลือกกดสัปดาห์ได้ตามใจได้เลยนะครับน่าจะดีกว่าน่าจะสะดวกกว่ากับพี่น้องอสมที่ ดูแลเยอะๆนะครับ ที่เขาดูแลหลายๆหลังเป็น10 หลังนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม ใครเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ ก็ คงไม่น่ามีประโยชน์อะไรมากนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาบอกกันนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้แล้วกันนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับให้กับผมหน่อยนะครับ แล้วก็ กดแชร์นะครับให้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับใครไลค์แล้วแชร์แล้วนะครับแล้วยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับหรือกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ